อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม PetSimulator 99 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทดลองให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยก็ขอกันมาเยอะนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดยักษ์สิบตัวเนี่ยนะครับผมมันจะสามารถฟาร์ม map เก้าสิบเก้า ได้หรือเปล่านะครับบอกเลยว่า ฟาร์มได้นะครับซึ่งผมเนี่ยใช้ยักษ์สิบตัวที่ผมมีเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรายละเอียดให้ดูว่ามันมีตัวไหนบ้างยังไงนะครับสมุดใช้แบบไหนนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับส่วน buff เนี่ยนะครับก็จะอยู่ทางซ้ายล่างจอแล้วคุณสามารถดูได้เลยว่าผมกดอะไรบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าผมไม่ได้กดค็อกเทลนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยผมก็ยังอึ้งเลยนะครับว่า ยักษ์สิบตัวสามารถฟาร์มได้วันหนึ่งเป็นสิบล้านเลยนะ เออแต่เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูหนึ่งธงนะครับว่าหนึ่งธงเนี่ยยักษ์สิบตัวเนี่ย มันฟาร์มได้ขนาดไหนแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ายักษ์ที่ผมพอจะหามาได้เนี่ยส่วนใหญ่ในยักษ์ของผมมันเลเวลเก้าสิบกว่าหมดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแม่งไปยันสี่รูแล้วอะนะครับผม ก็ ยังไงผมจะลอง test ให้ดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ายักษ์สิบตัว มันสามารถฟาร์ม map สุดท้ายได้จริงๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับก็มีหลายคนถามว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรตรงไหนแบบไหนบ้างแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมอ่ะเปิดไปทั้งหมดเนี่ยคือแปดสิบห้าตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันได้เก้าสิบเก้านะ แต่ว่ามันต้อง tier สิบเจ็ดนะครับผมแต่ตอนนี้ผมคิดว่าแค่นี้มันก็เหลือแล้วนะครับเออผมก็เลยยังไม่ได้เปิดอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงทั้งหมดตอนนี้ถามว่ามีกี่ตัวก็ตอบตรงๆว่ามีเจ็ดสิบตัวนะครับเพราะว่ามันขายไปด้วยนะครับเวลามีคนมาขอซื้อผมก็ขายไปนะครับดังนั้นเนี่ยเลเวลส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่เลเวลเยอะครับของตัวของผมอะนะครับเพราะว่าเวลาขายให้ คนที่เขามาซื้อเนี่ยผมก็ ขายตัวเลเวลสูงไปนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผมหกสิบเจ็ดสิบนะครับประมาณนั้นนะครับผมห้าสิบสี่สิบก็มีบางทีเพราะว่าบางทีก็แบบว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อกันติดติดกันเยอะเกินไปนะมันก็ต้องเป็นประมาณอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยไปลองซื้อตัว อี เอ็กซ์ มาดูแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นแบบไหนแต่บอกเลยว่า ไม่เฉยๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีความสำคัญต่างกันกับตัวธรรมดาเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับผมมียักษ์ทั้งหมดเจ็ดสิบตัวนะครับซึ่งเจมเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็น Gathering ก็มีหลายเม็ดนะครับแล้วก็ Loyalty ก็มีหลายเม็ดนะครับ Loyalty น่าจะยี่สิบกว่านะครับประมาณยี่สิบกว่าเม็ดแล้วนะครับ Loyalty เนี่ยครับ เอ่อส่วน Gathering ก็แน่นอนนะครับประมาณหกสิบอะประมาณหกสิบเม็ดได้ นะครับผม ก็เนี่ยผมก็ขี้เกียจจะไล่ให้ดูนะครับประมาณนี้แหละนะครับยาวๆเลยสมุดนะครับณตอนนี้เนี่ยผมใส่แบบนี้นะครับก็ โอเคนะครับ ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ กับสิ่งที่ผมฟาร์มอยู่นะครับ เพราะว่า <coughs> มันได้ทั้งของทั้งเพชรทั้ง gem นะครับ ทุกอย่างมันได้ เยอะหมดเลยนะครับ ไอ้สมุดเล่มนี้นี่รู้สึกว่าโดน nerf ลงโดน drop ลงนะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม แล้วก็เล่มนี้เนี่ย เฉยๆมากนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจมาก เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นยาซะมากกว่านะครับ เอ่อ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่เซตนี้นะครับผม เพราะว่าผมคิดว่ามันก็โอเคสุดแล้ว ก็คือจะเป็นพวก Treasure Hunter เนี่ยสองนะครับ แล้วก็จะเป็นคีนะครับสองนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยผมใส่ขั้นเจ็ดหมดเลยนะ แล้วก็ Strength เนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมเอาออกเพราะว่ามันมันเกินแล้วนะครับ damage ผมมันเกินแล้ว แล้วก็ diamond เนี่ยนะครับสองนะครับ fortune หนึ่งแล้วก็เป็นสมุดแม่เหล็กหนึ่งอันนะครับผม ก็ประมาณนี้ <coughs> ซึ่งผมยังไม่มั่นใจแล้วตอนนี้เขาปลดแม่เหล็กเพิ่มหรือยัง แต่ว่าณตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ เออยังไม่ได้ไปอัพต่อเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยักษ์นะครับผม แล้วก็ สมุด ทีนี้เราไปดูกันครับว่ายักษ์สิบตัวเนี่ยนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันสามารถฟาร์มได้วันหนึ่งเป็นสิบล้านเลยนะ จากการที่ผมคำนวณดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไป อ่ะดูนี่นะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยที่ผมลองให้ดูเนี่ยมี แปดสิบสาม ตัวด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็อันนี้ไล่เรียงมาเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมี gem อะไรบ้าง คุณก็มาย้อนดูเอาเลเวลเอานะครับ ก็ผมจะใช้ตัว สิบห้า ล้านกับ สิบสาม ล้านเห็นไหมครับ แล้วก็ยักษ์สิบตัวนะครับ จำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับผมนักเตะในสนามเนี่ยทั้งหมดคือ แปดสิบสาม ตัวนะครับ ก็ไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูหนึ่งธงแล้วกันนะครับ ส่วน buff เนี่ยมันก็เป็น buff ที่ผมเหลืออยู่นะ ดังนั้นก็คุณก็ไปลดกันเอาแล้วกันว่าตอนที่คุณจะฟาร์มเองจะเป็นประมาณไหนนะครับ พอดีว่า buff มันเหลือแค่นี้ผมก็เลย test ให้ดูเท่านี้นะครับผม ทางซ้ายล่างคุณดูได้เลยว่าผมใส่ buff อะไรไว้บ้างนะครับผม อ่าก็ลองไปกดตามดูนะครับ แล้วก็สมุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู แล้วก็จะสรุปให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า เดี๋ยวในช่วงกลางๆก็มีผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวไปช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสมุดเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเนี่ยผมก็รอให้มัน reset นะครับ ในส่วนของ Gem Gathering ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะกระโดดเข้ามาปักธงนะครับ นี่เห็นไหมครับ บอกเลยว่านี่ยักษ์สิบตัวนะครับ ก็ตีไม่ค่อยล้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจำนวนเพชรที่ได้นี่บอกเลยว่าอื้อซ่านะครับผม ที่สำคัญนะครับ ผมจะบอกเอาไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนมักจะ ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็คืออย่างนี้ คุณเห็นทางขวาไหมครับ ที่มันเป็น rank อ่ะนะครับ กับ rebirth นะผมจะบอกให้ว่า rank กับ rebirth อ่ะมันมีผลนะครับ มันมีผลในการได้รับเพชรเพิ่มขึ้น เออผมลองทดสอบกับตัวเด็กมาแล้วนะครับ เออมันมีตัวหนึ่งเนี่ยผมเอาไปทำ rank สิบเอ็ดไว้แล้วผมก็มาปล่อยสองตัวเลยสามตัวด้วยนะครับผมไปทำ rank สิบเอ็ดแล้วผมก็มาปล่อยฟาร์มนะครับ แล้วก็ปลดด่านทะลุไปเลยนะ เออแล้วก็ไอ้ที่เหลือผมเนี่ยก็จะทำไว้แค่ rank แปดเพราะผมจะเอาสมุดมากกว่าเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ ในทุกๆวันเนี่ยผมก็จะสังเกตดูตลอดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไอ้ตัวที่มันเป็น rank สิบเอ็ดน่ะมันได้มันได้เพชรเยอะมาก มันได้เพชรเยอะกว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะเทียบว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวธรรมดาของผมเนี่ยจะได้อยู่ประมาณล้านสามล้านล้านสี่ล้านห้าแต่ว่าไอ้ตัวที่ผมปลด rank สิบเอ็ดอะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะได้อยู่ที่ประมาณล้านแปดเออล้านเก้าด้วยซ้ำนะครับผมเออใครเป็นบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปทีนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นจริงๆนะ ผมบอกเลยว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผม เออแล้วก็อันเนี้ยนะครับเนี่ยระหว่างที่ผมเดินฟาร์มเดินตีเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ได้มาสองหมื่นแล้วอ่ะ โอ้เยอะนะ เออ เหลือสองนาทีสามสิบใช่ไหมนั่นแหละ นี่ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ก็คือผมเอาให้ดูเลยชัดๆนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ไล่ยาวเลยตั้งแต่ต้นธงจนหมดธงนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นสมุดนะครับที่ผมใช้ นะครับ อย่างที่บอกครับ drop สองนะครับ diamond สองคีสอง fortune หนึ่งแล้วก็แม่เหล็กหนึ่งครับ step สอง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 นะฮะ ตีไปเรื่อยครับ เห็นไหมครับ combo ไม่หลุดด้วยนะครับผม ถือว่าเคลียร์ไวพอสมควร แล้วก็ผมผมจะบอกไว้อีกนิดนึงนะครับ ความ lag กับความหน่วงของเครื่องอ่ะ มันมีผลทำให้ได้น้อยกับเยอะต่างกันจริงๆนะ สมมุติว่าถ้าเครื่องคุณไม่ลื่นน่ะนะครับ เวลาคุณเล่นน่ะ เออถึงคุณจะบอกว่า เอ้ย มันดูเหมือนกับแบบมันสั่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 นกระตุก slow slow อย่างเงี้ย แต่ว่าหลายๆคนก็จะเข้าใจว่ามันก็ไม่เป็นไร มันก็ทำงานเร็วตามปกติแหละ จริงๆไม่ใช่นะครับ มันทำงานช้าลงจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไปตี การเก็บเพชรทุกอย่างมันช้าลง slowly ไปหมดนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ เพชรน้อยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยสำคัญนะครับ พวก frame rate กับค่า คุณต้องคอยดูดีๆว่ามันกระตุกมันหน่วงอะนะครับ มันมีผลอะไรกับ ตัวเราหรือเปล่านะครับ คุณต้องคอยเช็คดูนะครับ โอ้ นี่ล่อไปสามหมื่นสองแล้วนะ ยังเหลือตั้งสามสิบกว่าวินะครับผม โอ้ยผมว่า สามหมื่นห้าจะถึงแล้ววะ อืมสามหมื่นห้าโอ้ยผมว่าทะลุว่ะ น่าจะทะลุสามหมื่นห้าว่ะ นี่ไงไปสามห้าแล้วเฮ้ย สามหกแล้วสิบนาทีท้าย ห้าสี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อยได้สามเจ็ดนะครับ เห็นไหม เออได้สามหมื่นเจ็ดนะชัดๆเลย นะครับ หรือว่าคุณจะเอาสามหมื่นหกพันเก้าก็ได้นะอ่าผม stop ให้ดู สังเกตดูดีๆนะครับ สัตว์เลี้ยงผมเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมเห็นไหม เออไปครับ damage หนึ่งร้อยเปอร์นะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาผมพยายามจะหาตัวน้อยๆแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วก็ gem เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็น gem สายตีนะครับ gem สายประหยัดนะครับ แล้วก็เนี่ยตัว สิบห้า ล้าน สิบสาม ล้านตามจำนวนนี้เลยนะครับ ไม่ได้ใส่ อี เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ผมบอกแล้วว่าไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็สมุดนะครับ ก็ใส่อย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นเลยเห็นปะ เหมือนกันเป๊ะนะครับผม อย่างละสอง สอง สอง เห็นไหม เอ่อ คิสอง drop สอง แล้วก็เพชรสองนะครับ เอ่อ แล้วก็หนึ่งแม่เหล็กนะครับ แล้วก็หนึ่ง fortune นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับ มานี้แหละนะครับผม เออ ทีนี้นะครับ ลองแวะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีหลายคนบอกว่า ถามว่าไอ้ drop เนี่ยนะครับผม Treasure Hunter เนี่ย ที่มันมีโอกาสที่จะเพิ่มการ drop ของในเวลาเราตีพวกกล่องพวกนี้ มันมีผลไหมใส่สองเล่มอ่ะ เอาจริงนะครับ มันเป็น มันเป็นอะไรที่มองเห็นไม่ได้ด้วยตา แต่จากที่ผมเล่นมาผมสัมผัสดูที่ลองใส่ระหว่างหนึ่งกับสองอ่ะ มันเห็นผล ก็คือมันน่าจะรวมเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันน่าจะ มัน drop ดีอ่ะนะครับ พวกของอ่ะมัน drop มาดีครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยงน้ำยานู่นนี่นั่นนะครับผม เออ มันก็ทำให้ผมเนี่ยไม่เคยขาดแคลนนะ ผมบอกเลย มันมาตลอดอ่ะนะครับ แม้แต่ยาขาวตอนนี้ก็ drop กระจายเลยนะครับ เออ มันไม่ มันไม่เคยขาดแคลนอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่สองเล่มเนี้ยเอาไว้ แต่ว่าแน่นอนสองเล่มนี้เนี่ยนะครับ Lucky Book Lucky Book เนี่ยกับไอเชนนิมิกเนี่ย ผมมองว่ามันตอนนี้มันค่อนข้างจะเลอะเทอะนะครับผม และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเคลียร์ช้านะ อย่างผมเคลียร์เร็วแป๊บเดียวแตกผมยังไม่ค่อยอยากใส่เลย เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีอะไรสำหรับผมนะ ผมมองว่าอย่างนั้น แล้วก็มันทำให้เราเสียเวลามากกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ยัง damage น้อยๆอยู่เนี่ย เราไปใส่อีกนะ ผมบอกเลยว่ายิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะครับ เออ ยิ่งแล้วไปใหญ่เลย อย่างตัวนี้ลองคิดดูแล้วกันว่า ยักษ์สิบตัวยังผมยังทำได้หนึ่งธงสามหมื่นเจ็ดอ่ะนะครับ ในหนึ่งธงทำได้เท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูหน่อยครับ เออ เราลองมาแลกเปลี่ยนกันดูซิว่าแต่ละคนยังไงบ้าง นะครับ ยักษ์สิบตัวผมทำเอาไว้ได้ที่นั่นแหละครับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ยังไงก็ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามผมได้นะครับ หรือใครต้องการจะซื้อ M นะครับ หรือว่าจะซื้อยักษ์นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เพจผมเลยนะครับผม โดยตรงนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ผลการเทรดนะครับผมสำหรับสัตว์ยักษ์สิบตัวนะครับ ผมก็จัดให้แล้วนะครับว่ามันฟาร์ม map เก้าสิบเก้า ได้จริงๆ ไม่อิงนิยายนะครับผม โอเค วันนี้ยังไงก็เงาะ Channel นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ